ธรรมะเรื่องใดที่ทำให้หลวงปู่ชอบฐานสโมศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบรรลุธรรมระดับพระอนาคามีได้ขอปลีกวิเวกออกธุดงค์ไปยังประเทศพม่าโดยมีผู้ติดตามเป็นพระที่เพิ่งบวชได้ห้าพรรษาสองรูปคือพระศรีกับพระสังและตาผ้าขาวแหล่อีกหนึ่งท่านซึ่งเป็นโยมพ่อของพระสังติดตามไปด้วยหลวงปู่ชอบและคณะออกธุดงค์จากวัดป่าน้ำรินตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เดินเท้ามาเรื่อยๆจนมาถึงยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดงณประเทศพม่าและได้พักปฏิบัติธรรมณวัดร้างแห่งหนึ่งในหมู่บ้านโดยที่ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าสาเหตุที่วัดแห่งนี้ร้างเกิดจากการออกอาละวาดของวิญญาณผีตายทั้งกลมชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าก่อนที่หลวงปู่ชอบและคณะจะมาพักณวัดแห่งนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งหนีตามผู้ชายมาอยู่ยังหมู่บ้านปางไม้แดงแห่งนี้ต่อมาเมื่อหญิงคนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดกลับถูกสามีทิ้งหนีไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นนางจึงต้องอยู่เพียงลำพังและสุดท้ายนางก็เสียชีวิตลงเนื่องจากคลอดลูกไม่ออกชาวบ้านจึงนำศพไปฝังในป่าช้าหลังวัดนี้ตั้งแต่นั้นผีนางตนนี้ก็ออกอาละวาดจนพระเณรในวัดสึกกันไปหมดและกลายเป็นวัดร้างจนกระทั่งเมื่อหลวงปู่ชอบและคณะเดินทางมาถึงวัดร้างแห่งนี้ในคืนแรกที่พักราวสองทุ่มขณะที่หลวงปู่ชอบกำลังนั่งภาวนาอยู่นั้นปรากฏมีผีผู้หญิงท้องแก่นางหนึ่งผุดเข้ามาในนิมิตของท่านผีหญิงท้องแก่นางนี้เข้ามายั่วยวนท่านเพื่อหวังจะเสพกามหลวงปู่ชอบรู้ในเจตนาชั่วร้ายของผีตนนี้ดีจึงรีบได้ตะเพิดและด่าสั่งสอนแต่ผีตนนี้กลับไม่เอื้อมระอาอย่างหน้าด้านหวังจะจับท่านเป็นผัวด้วยจิตที่เต็มไปด้วยราคะอย่างรุนแรงและแม้หลวงปู่ชอบจะแผ่เมตตาให้อย่างไรผีตนนี้ก็ไม่ยอมรับเพราะจิตถูกราคะตัณหาปิดกั้นธรรมจนเมื่อมันรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรหลวงปู่ชอบได้เพราะท่านมีพลังจิตและอำนาจตบะแก่งกล้าผีตนนี้จึงเปลี่ยนเป้าหมายไปหาพระศรีพระสังและตาผ้าขาวแหล่ซึ่งทำให้ท่านทั้งสามหวาดกลัวในผีตนนี้เป็นอย่างมากจนไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้หลวงปู่ชอบพยายามหาวิธีรับมือกับผีตนนี้โดยการแผ่เมตตาและบอกคณะให้พากันสวดมนต์บทกรณียเมตตาสูตรซึ่งเป็นบทที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้ใช้สวดแผ่เมตตาให้กับภูตผีและเทวดาแต่จนแล้วจนรอดเมื่อสวดจบหรือเมื่อจะพากันเข้านอนผีตนนี้ก็จะโผล่ตามมาหลอกหลอนเสมอจนถึงขั้นที่หลวงปู่ชอบบอกว่าตั้งแต่เราเห็นภูตผีปีศาจมาทั้งดุร้ายอันธพาลหรืออ่อนน้อมถ่อมตนพอแผ่เมตตาให้หรือไล่มันก็หนีไปแล้วเราบอกเคยเห็นผีตัวใดหน้าด้านเท่ากับอีผีบ้าตัวนี้เลยราคาจิตของผีนางนี้แรงมากจนเกินวิสัยที่ใครจะโปรดได้จิตของมันถูกปกปิดดำมืดด้วยกามราคะแม้จะเป็นที่น่าเสียดายเพราะวัดร้างปางไม้แดงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ภาวนาดีมากแต่เมื่อมีวิญญาณที่รบกวนพระศรีพระสังและตาผ้าขาวแหล่แบบนี้ก็ต้องจำใจให้หลวงปู่ชอบต้องธุดงค์ออกจากหมู่บ้านนี้ไปแต่ธรรมะที่ได้จากการปฏิบัติธรรมที่นี่นั้นยิ่งใหญ่มากหลวงปู่ชอบท่านเล่าว่าขึ้นชื่อว่ากามมันไม่เคยเว้นหน้าผีหน้าคนนอกจากผู้ที่ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปแล้วเท่านั้นมันถึงจะไม่สามารถมาย่ำยีหัวใจให้เป็นทุกข์ได้เรายกเอาเรื่องกามราคะของผีนางนี้มาพิจารณาในชั้นวิปัสสนาต่อมาเราก็ถอนกามตัณหาราชาพาทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราได้จิตเราพ้นกามตอนอยู่บ้านกะเหรี่ยงปางไม้แดงแห่งนี้เองหรือจะพูดง่ายๆก็คือหลวงปู่ชอบท่านได้บรรลุธรรมระดับพระอนาคามีจากการที่พิจารณาโทษจากกามราคะโดยยกกรณีของผีตาทั้งกลมตนนี้มาพิจารณานั่นเอง